ดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับครับ โอกาสอยากนะครับโอกาสห้าอยากที่ท่านได้เสียสละเวลาของท่านและข้อแรกเต็มเต็มตายผมก็ดี ล้อมากนะครับล้อมากมาก่อนที่ว่า
อันอยู่หนองกวน อ่าแถวๆนี้ครับ ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมกันในว่าการตัดยาง การตัดยางนี่มีข้อง่ายที่ยกขึ้นเลยว่ารุง ยางสิบรายได้สามร้อย นะ ยางสิบรายได้สามร้อยถึงทำไม่ได้อ่ะ การน้ำมันรถเครื่องเรียบร้อยแล้ว
คือมาอยู่ที่นี่สามสิบสี่ปีแล้วจึงรู้ปัญหาของ ประชาชนรอบบ้านนะคะเหมือนอย่างที่ เออคุณประเสริฐได้กล่าวเมื่อกี้อะค่ะว่ายางสิบลายและสามร้อยซึ่งจะนี่ลูกไปโรงเรียนขาบ้านเช้าลูกห้าคน คือลำบากมากค่ะ ช่วงโควิดสามปี คนลำบากมากๆเลยค่ะ แต่นี่ ลูกไปโรงเรียนต้องโล่เบี้ยพ่อแม่ถึงยางล่ะค่ะ สามโลรวยก็ไม่ได้ค่ะ
นะครับเราก็เป็นครั้งแรกที่ อยาก ถึงเวลาแล้วที่ต้องที่ต้องก้าวข้ามจากนักจากนักธุรกิจลงมาทำงานภาคการเมือง ภาคใต้เป็น จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของ ประเทศไทย นะครับจังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจ ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ เมื่อกี้พี่น้องพูดมาสองเรื่องคือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่แพงมากใช่ไหมค่าครองชีพที่สูง นะครับรายได้ที่ต่ำรายได้คือจากราคายางที่ต่ำนะครับ ราคายางก็มีตั้งแต่สามโลร้อยสี่โลร้อยนะครับถึงอาจจะเกิดจะเคยสูงถึง แปดสิบบาทต่อกิโลก็เคยสมัยท่านณัฐวุฒิ สายเกลือเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรปัญหาเรื่องของ การตลาดเอง ปัญหาเรื่องของยางแปรรูปเอง ซึ่ง ทางรัฐบาลก่อนๆมาก็อาจจะยังทำไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ยางทำได้หลายอย่างนะครับเรื่องของการมาผสมทำ ผนังคอนกรีตที่มีการก่อสร้างกันอยู่เยอะแยะไปหมดก็สามารถทำได้ นะครับ รัฐบาลที่มาจากพรรคเพื่อไทยเราจะสนับสนุนให้มีการใช้ยางแปรรูปให้มากขึ้น ถ้าเกิดมีการใช้ยางมากขึ้นในการทำ วัสดุต่างๆความต้องการของยางก็จะสูงขึ้นความต้องการยางสูงขึ้น ราคาก็จะสูงขึ้น ผู้นำจากพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าท่านอาจารย์ไกรเสม หรือว่าน้องน้องอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธาร ถ้าเราได้รับเลือกรับความไว้วางใจจากพี่น้องทั้งประเทศ ให้มาเป็นผู้นำ การที่เราจะเดินทางไปค้าขายในทั่วโลก เรามีความมุ่งมั่นครับ ว่าเราตั้งใจจริง เราอยากจะไปเปิดเผยเราอยากไปไปเผยแพร่ตลาดสินค้าให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนในต่างประเทศ ตรงนี้พรรคเพื่อไทยตระหนักดีถ้าความไว้วางใจ เราจะเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้อย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังที่สามารถทำได้ พี่น้องครับ ผมเข้าใจว่าชาวปากใต้ทุกท่าน มีความรักมีความผูกพันกับพรรคการเมือง ถ้าท่านรักใครชอบใคร เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เราเคารพ แต่วันนี้พรรคเพื่อไทยอยากจะมาขอแบ่งปันความรักบางส่วน ถ้าท่านสามารถให้ได้ ถ้าท่านเข้าใจนโยบายที่ท่านถืออยู่ในมือท่าน ท่านอยากให้ประเทศเดินหน้าไปข้างหน้าได้ ท่านอยากให้ลูกหลานของท่านมีอนาคตที่ดีกว่า พรรคเพื่อไทยอยากจะขอเสนอตัว มาเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของท่าน พยายามทำให้รายได้ของท่านสูงขึ้น พยายามลดรายจ่าย วันนี้การแข่งขันสูง ทั่วโลก การแข่งขันในประเทศเองก็สูง วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เป็นวันที่จะต้องเข้าคูหาเลือกตั้ง เป็นวันที่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ บางพรรคการเมืองดูแลท่านมาดี ตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมา วันนี้พรรคเพื่อไทยมาขอร้องเดินทางมาหาท่านที่นี่ ว่าวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคม อยากจะขอวิงวอนให้ท่านเข้าคูหากาสองใบเลือกพรรคเพื่อไทย อย่างไรก็ตาม ถ้าผลการเลือกตั้งออกมาอย่างไร พวกเราน้อมรับ พวกเรายินดีที่จะรับผลการเลือกตั้ง ไม่ว่าเราจะมีสสคนเดียวหรือไม่มีเลย ในอดีตเราไม่เคยมีสสที่สงขลาที่สงขลานี้ การเลือกตั้งครั้งนี้ ถ้าเกิดเราไม่มีสสที่สงขลา ผมยืนยันครับ พรรคเพื่อไทยก็จะกลับมาหาท่านอีก เราจะกลับมา เราจะพยายามอย่างยิ่ง ที่จะนำมาความเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุด มาให้กับชีวิตท่านทุกท่าน ไม่มีโกรธ ไม่มีน้อยใจ ไม่มีย่อท้อ จะพยายามเดินทางเข้ามาอีก จะพยายามเข้าสู่ดวงใจของพวกท่าน เพื่อให้ท่านปันใจมาให้เราบางส่วน
ที่มีเวลา ยี่สิบ วันเนี่ยบอกไปหมดเลย เจอใครก็บอกเบอร์สิบเบอร์ที่เก้ามีสองอัน เพื่อไทยเท่านั้น ถ้าช่วยกันเนี่ยเขาเองไม่สามารถไปทุกหมู่บ้าน ผมเองกับหัวหน้าใหญ่ผมก็ไม่สามารถไปทุกหมู่บ้าน แต่พวกท่านเจอใครก็บอกทุกวันทุกวันทุกวัน บอกว่าเวลาเขาพักทางทางใต้เดี๋ยวนี้ก็ซื้อเสียงเยอะ เขามาจ้างพ่อแม่พี่น้องพันบาท ว่าให้กาพรรคเพื่อไทยกาไปเถอะ
ก็อยู่มาตั้งแต่สมัยท่านนายกทักษิณนะครับ ช่วงนั้นอย่างที่ท่านอดีตรองประธานสภาท่านพูดถึงว่า ราคายางเนี่ย สูงมากนะครับ สูงจนน่าตกใจนะครับ แต่ไม่ใช่อยู่ดีๆมันสูงขึ้นมานะ มันสูงขึ้นมาเพราะว่า นโยบายของท่านท่านทักษิณท่านไปคุยกับประเทศที่เกี่ยวข้องประเทศที่เขาส่งยางครับ และประเทศที่เขาผลิตยาง เมื่อเขาไปคุยอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ตกลงกันเนี่ยมันก็ทำให้ราคาขึ้น
เวลาเราอยู่คนเดียวคิดคนเดียวทำคนเดียวมันเหนื่อย มันท้อ เจอปัญหาหลายอย่างติดหนี้สารพัด ติดเบี้ยดอกทวงเบี้ยมาถึงก็หมดแล้วไม่เหลือสักบาทนึง โอเข้าใจค่ะพอมีโอเลยอยากแบ่งปันให้ทุกคน ตอนแรกโอก็ไม่ได้คิดลงการเมืองเราไม่รู้ เราไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองเราไม่มีประสบการณ์ ทุกคนต้องรับไปบอกบอเราพี่น้องทุกคนนะคะว่าแล่ตานายกก็มาจากนู่นกรุงเทพเนาะมาหาเราถึงเรือนมาหาเราถึงสวนยางบอเราต้องปากภูมิใจนะคะแต่ได้นายกว่าที่นายกของเรามาเยือนสวนสวนยางของเรานะคะเลือกเบอร์ยี่สิบเก้ากับเบอร์สิบนะคะ ให้ไปช่วยกันเลือกเบอร์นี้รับรองสวนยางแปลงขึ้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เพื่อไทยถ้าได้เป็นรัฐบาลเรื่องราคายางยังไงคะ
ครับ ครับ ครับเรื่องราคายางต้องให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับมีอยู่หลายๆอย่างนะครับ เรื่องของเพิ่มผลิตผลอย่างหนึ่งเมื่อกี้ท่านวิสุทธ์พูดแล้วว่าเรามีวิธีการที่ทำให้เพิ่มผลผลิต ต่อไร่เนี่ยสูงขึ้นอย่างน้อยเท่าหนึ่ง นะครับแล้วก็เรื่องของการเปิดตลาดใหม่ๆ การเจรจากับผู้ผลิตยางรายใหญ่ ซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่สามประเทศมีเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็น จำนวนที่มันมากมายนะมีการพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ แค่พูดคุยให้ดีๆนะครับก็สามารถทำให้ราคายางสูงขึ้นได้ในสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์กับท่านนายกทักษิณนะครับตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ
มีการตั้งเป้า
อันนี้อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ตลาดโลกด้วยนะครับแต่ว่าอย่างอย่างอย่างเช่นที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยสามกิโลร้อยเนี่ยยอมรับไม่ได้หรอกครับเพราะว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนก็ก็สูงนั่นแล้วพี่น้องลำบากนะครับก็ตั้งเป้าไว้อย่างน้อยก็ต้องเท่ากับที่สมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นก็ต้องสักแปดสิบบาทตั้งเป้านะครับ
อือหือวันนี้มาลงพื้นที่สวนยางด้วยตัวเองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับไม่เคยเลยครับก็ก็ได้เห็นได้ยินปัญหา ที่ที่จริงๆแล้วภาคอุตสาหกรรมยางเป็นภาคอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้จังหวัดสงขลาเองก็เป็นจังหวัดที่มี จี ดี พี สูงสุด นะครับเรื่องของยางเป็นเรื่องสำคัญ นะครับถึงแม้พรรคเพื่อไทยเองเรายังไม่มีสสที่นี่เลยสักคนหนึ่งเนี่ยแต่ว่าพรรคเพื่อไทยตั้งใจ เราตั้งใจที่จะเป็นรัฐบาลของคนไทยทุกคน นะครับก็อยากจะขอความกรุณาอยากจะขอมาแบ่งปันความรักจากพี่น้องภาคใต้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ที่ที่สงขลาอยากจะปักธงให้เรามีสสจากพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดสงขลาจากภาคใต้เข้าไปทำหน้าที่รับใช้พี่น้องประชาชน
อืมความหวังที่จะปักธงนั่นหมายถึงว่าอาจจะอยากจะได้อ่าสสที่ชนะเลือกตั้งในในสงขลาหรือภาคใต้ยังไงคะ
ก็มีความหวังที่เยอะที่สุดนะครับเท่าที่สามารถทำได้นะครับผมไม่ตั้งเป้าอะไรเพราะว่าเพราะเป็นท้องถิ่นที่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 เราเองเราก็พยายามทำงานหนัก นะครับ จะบอกว่าหนึ่งพอไหมหนึ่งก็ไม่พอสองก็ไม่พอสามก็ไม่พอครับ ผมเชื่อว่าเรา เพราะนโยบายของพรรคเพื่อไทยทีมงานที่มีศักยภาพผมเชื่อว่าเราน่าจะได้สส
ค่ะภาคใต้ก็เป็นภาคนิยมนะคะที่อาจจะมีพรรค อ่าการเมืองที่อยู่ในใจแต่ว่าอ่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มันก็ท้าทายสำหรับพรรคเพื่อไทยเหมือนกันซึ่งอาจ
เราท้าทายแน่นอนครับท้าทายทุกครั้งนะครับสมัยก่อนที่เราได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงก็รู้สึกได้มาแค่คะแนนเดียวใช่ไหมครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ท้าทาย นะครับเราเองเราก็เราก็ยอมรับว่าเราเป็น เราเป็นเราเป็นรองอยู่เยอะนะครับแต่ว่าด้วยนโยบายที่เรามั่นใจว่าคราวนี้เนี่ยโดนใจพี่น้องประชาชน ว่าจะเป็นเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทซึ่งจะมากระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมนะครับไม่ใช่เป็นประชานิยมชั่วครั้งชั่วคราวนะครับหรือว่า ราคาพืชผลทางการเกษตร ที่เราหมายมั่น มุ่งมั่นว่าภายในเวลาสี่ปีที่เราเป็นรัฐบาลเนี่ยจะขึ้นไปสามเท่าตัวนะครับเงินสุทธิที่เข้ากระเป๋าพี่น้องประชาชน การตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพื่อไทยทุกคนครับ
ค่ะงั้นพูดถึงเรื่องของอ่าไปรับฟังปัญหาประมงนะคะก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะวันนี้ทางอ่าฟังแล้วเนี่ยทางเพื่อไทยจะมีการประกาศเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาประมงยังไงคะ
ครับ เราประกาศไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้ว ในอดีตเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเคยเป็น เจ้าสมุทรในการส่งออก สินค้าทางทะเล นะครับปีหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า สองแสน สามแสนล้าน ปัจจุบันนี้มูลค่านำเข้าแสนกว่าล้าน นะครับจริงแล้วไปกลับเนี่ยประมาณ สามสี่ แสนล้าน นะครับที่เราเสียเสียเสียหายไป นะครับอันนี้ก็ยังไม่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 เดือดร้อนเท่ากับพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถมี มีเรือออกไปทำมาหากินได้อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับภายในภายในเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยเราจะมีการแถลง ว่าขั้นตอนต่อไปเรื่อง ไอ โอ ยู เรื่องปัญหาพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการประมงเนี่ย ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจนะครับจังหวัดที่ถูกกระทบชายแดนเนี่ย มีความคาดหวังอะไรจากพรรคเพื่อไทยได้บ้าง ระยะมาในระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาจะยาวเท่าไหร่ นะครับเราจะออกมาเป็นแถลงการครับ
มีการปลดล็อกเรื่องของกฎหมาย ไอ ยู ยู ที่เกิดปัญหา
แน่นอนครับ แน่นอนครับ
ค่ะคุณคุณเศรษฐานิดนึงค่ะในในภาคใต้นี่ของการต่อสู้มันค่อนข้างการแข่งขันค่อนข้างสูงมากแล้วมันก็มีการพูดถึงเรื่องของการใช้เงินอะไรต่างๆนี่เราตรงนี้เรา
ครับ
มอง การแข่งขันตรงนี้หรือว่าการใช้เงินในการเลือกตั้ง
เราเราเรามั่นใจในในใน กกตนะครับว่าท่านจะดูแลควบคุมให้ดีพรรคเพื่อไทยเรามีเราไม่มีนโยบายนี้อยู่แล้ว นะครับเราเอ่อมีความเชื่อว่า ถ้าประชาชนเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทย เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงความตั้งใจจริงของของว่าที่สสของพรรคเพื่อไทย เรามั่นใจว่า เราน่าจะได้รับการปันความรัก จากพี่น้องภาคใต้ มาลงคะแนนให้กับสสพรรคเพื่อไทยบ้าง
ค่ะนิดนึงค่ะเรื่องของ ยางพาราซึ่งเป็นแบบเหมือนกับการเกษตรที่มันเป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้มาก่อนมันจะซึ่งหลังจากที่ราคาตกมันก็มีหลายคนเปลี่ยนอาชีพไปจะทำยังไงให้ยางพารามันกลับมาเป็นสินค้าการเกษตรที่เป็น
ครับ
ที่หนึ่งหรือ สร้างความภูมิใจในพื้นที่ค่ะ
ผมว่าเรื่องของราคายางก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องของความต้องการของตลาดโลกเรื่องของการเปิดตลาดใหม่ๆนะครับ พี่น้องหลายคนอาจจะมีการเปลี่ยนอาชีพไปหรือพักไปชั่วคราวนะครับเป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทย ที่ต้องดึงดูด พี่น้อง ให้ทราบว่าถ้าเกิดราคายางมันดีขึ้นถ้าเกิดความเป็นอยู่ดีขึ้น ค่าใช้จ่ายในการที่ดูแลต้นยางต่ำลง เงินเข้ากระเป๋าสุทธิดีขึ้น ท่านพิจารณาเองแล้วกันว่าท่านอยากจะกลับมาไหม นะครับตรงนี้ตรงนี้ผมฝากไว้แล้วกันมั่นใจสสเขตครับจากการที่พูดคุยแล้วจากการที่ดูจากการลงพื้นที่แล้วผมเชื่อว่าสสทุกคนทำงานหนักว่าที่สสทุกคนทำงานหนักมากลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนมานะครับก็ก็หวังอยู่นะครับหวังอยู่ขอบคุณมากครับ
เศรษฐาครับ
ขอบคุณค่ะ
มีประเด็นล่าสุดที่ท่านนายกได้บอกว่า อ่าถ้าเลือกการเลือกตั้งเนี่ยควรเลือกกัปตันที่แบบว่ามีประสบการณ์ต่างๆเนี่ยครับโดยส่วนตัวแล้วมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนกัปตันไหมครับเพราะว่าก็อยู่มานานหลายปีแล้วครับ
ผมผมให้เกียรติท่านนะครับเพราะท่านเองท่านก็เป็นผู้ใหญ่ใน ในบ้านเมือง นะครับท่านมีวิธีการสื่อสารของท่านท่านมี นโยบายของท่านในการที่นำสู่พี่น้องประชาชนนะครับพรรคเพื่อไทยเองเราโฟกัสเรื่องของเรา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 ตั้งใจในการที่เราจะแถลงนโยบายของเรานะครับผมว่า ช่วงเวลา แปดเก้า ปีที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าพี่น้องประชาชนต้องการอะไร นะครับตรงนั้นวันที่สิบสี่พฤษภาคมเราก็ มั่นใจแล้วเราก็ก็หวังว่าพี่น้องประชาชนเข้าใจว่า ถ้าเกิดต้องการอนาคตที่ดีกว่า ก็ หวังว่า จะเข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองใบครับ